ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ YouTube ของมุกด้วยนะคะ MISSMOOK ตอนนี้กลับมาแล้วค่ะ
วันนี้นะคะ ทุกคนอยู่กับมุกนะคะใน EP 1 วันของมุกค่ะ ว่าวันหยุดนะคะ ทุกคนมุกปกติมุกจะเดินไปไหนบ้างทำกาแฟ ไปกินกาแฟร้านไหนบ้างและวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่เมลเบิร์นค่ะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะ มาร้านกาแฟที่ชอบมานั่งดื่มเวลาอยู่เมลเบิร์นค่ะ
วันนี้นะคะทุกคนมุกจะพาทุกคนนะคะขึ้นสถานีต้นทางนะคะ ไปลงที่สถานี Parliament ค่ะ รถไฟก็สะดวกเลยนะคะ แค่เรามี myki นะคะ เราก็จะสามารถเดินทางด้วยรถบัสรถไฟรถ tram ได้หมดเลยนะคะ อันนี้เรามาถึงสถานี Parliament กันแล้วค่ะ เราจะใช้ myki ในการ tap ออกแตะออกแบบนี้นะคะ และเราก็จะเดินขึ้นไปตรงแยกนี้เลยค่ะ จะเป็นแยกที่อยู่ใกล้กับสถานี Parliament นะคะ เราก็จะเป็นถนน LONSDALE นะคะ ซึ่งวันนี้มุกจะพาทุกคนไปร้านกาแฟร้านแรกที่มุกทำในสายงานบาริสต้าเลยนะ ย้อนกลับไป 7 ปีที่แล้วร้านอยู่ตรงนี้ค่ะ เราจะไปร้านนี้กันนะคะ โดยร้านนี้ข้างล่างอ่ะทุกคนมันจะเป็นเหมือนกับตึกออฟฟิศนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของร้านคือจะอยู่ใต้ออฟฟิศแล้วก็จะมีบริเวณเป็น Open Space ที่เอาไว้ให้ลูกค้ามานั่งดื่มนะคะ จะเห็นว่าร้านนี้มีเครื่องชง 2 เครื่อง คือเครื่อง 3 หัวที่อยู่ตรงกลางเนี่ยจะเป็นสำหรับ Take away กลับบ้านเท่านั้น แล้วก็เครื่อง 2 หัวเครื่องเล็กจะเอาไว้สำหรับลูกค้าที่สั่งกินในร้านนะคะ เมื่อก่อนนี้เคยเสิร์ฟวันหนึ่งนะทุกคนร้านนี้ต่อคิวรัวๆยาวๆทั้งวันเปิดจันทร์ถึงศุกร์วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 25 กิโลค่ะ แต่ว่าพอมีโควิดนะคะ สถานการณ์มันก็เปลี่ยนไปค่ะ ตอนนี้มุกจะพาทุกคนนะคะ เดินทะลุลงมาสู่ตรงนี้นะคะ ที่เป็นไชน่าทาวน์ของเมลเบิร์นนะคะ และเราจะเดินไปตรงแยกนี้เลยค่ะ แยก popular มากๆนะคะ Swanston กับ Bourke Street ค่ะ เราจะพาทุกคนนะคะ ไปอีกร้านหนึ่งที่มุกชอบไปทุกคนวันนี้มุกหิวนิดๆก็เลยอยากจะหาอะไรทานนะคะ เดี๋ยวเราเดินผ่านหน้า Myer นะคะ แล้วก็เดินผ่านนี่เลยค่ะ ช่องนี้เข้าไปเลย ก็จะเป็นช่องที่แบบถามว่าใครมาเมลเบิร์นแล้วต้องพามาก็คือจะเป็นรูนี้เลยนะคะ คือมันน่ารักสวยมากนะคะ ก็จะเป็นร้านขายของต่างๆนะคะ มีทุกอย่างเลย แล้วเราจะเดินทะลุซอยนี้ไปนะคะ และเลี้ยวซ้ายเพื่อไปกิน hot chocolate แล้วก็ quiche นะคะ ที่ร้าน Lawrence ค่ะ ร้านนี้เป็นร้านที่มุกแบบมาตั้งแต่ปีแรกๆเลยนะ ก็กิน quiche ร้านนี้นะคะ แล้วก็เป็นเหมือนกับร้านที่แบบ ถ้าคิดไม่ออกว่าจะแบบนั่งคิดอะไรแป๊บหนึ่งมาเดินมึนๆ เดินมายังไม่รู้จะไปไหนก็จะมานั่งทาน quiche ที่ร้านนี้ และเราจะไปเริ่มร้านกาแฟร้านแรกกันเลยค่ะทุกคนร้านนี้นะคะ ชื่อว่า Bench Coffee Co ค่ะเราจะเดินผ่าน
ร้านที่เราจะไปคือร้านนี้ค่ะ
ทางเล็กๆ ด้านหลังที่เราออกจาก Lawrence มานะคะ นี่เลยค่ะเลยค่ะร้านนี้เลย Bench Coffee Co ค่ะ
Crazy, but just I really like I think most of the
Hi. How are you?
I like your haircut.
What should I have today? What's on the batch today?
That's really good. It's more new coffee I haven't tried.
Yes. Peru. Been busy with work and all that stuff, but like I've been traveling around.
Sometimes there or even up in St. Kilda.
สั่ง batch.
ร้านนี้ก็จะมีเพื่อนของมุกสองคนนะคะที่ทำงานด้วยเมื่อก่อนมีน้องคนไทยแต่ว่าเขาออกไปแล้วนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่มีพวกกาแฟ retail ให้เราซื้อกลับบ้านได้ ใครอยากจะมาซื้อเป็นของฝากก็มาร้านนี้เลยค่ะ
How are you? Thank you. Thank you. Can you be my boss? How are you?
เพื่อนเอากาแฟมาเสิร์ฟนะคะ แล้วก็คุยทักทายกันสักนิดนึงนี่ค่ะ ก็เป็นเครื่องที่ร้านนี้ใช้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องที่หลายๆคนก็ใฝ่ฝันนะคะ นี่ก็คือเพื่อนของมุกทั้งสองคนนะคะ มีเบนนะคะกับมอร์แกนนะคะที่ทำงานที่ร้านนี้นะคะ มุกก็สั่งเป็นตัว batch brew นะคะ ก็คือจะเป็นกาแฟที่เขาทำเอาไว้แล้วนะคะ เขาก็จะเลือกมาว่าในวันนี้เขาจะใช้เมล็ดอะไร วันนี้นะคะมุกก็เลือกมาเป็น batch brew ซึ่งเราก็จะนั่งดื่มนะคะ ร้านนี้เป็นร้านที่จริงๆแล้วอ่ะเขาก็จะขึ้นชื่อเรื่องของไอซ์ลาเต้แล้วเขาก็จะมีเมนู signature ที่เขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามฤดูกาลนะคะ เขาก็จะมีแบบไซรัปนั่นน้ำนี่ผสมนู่นนี่นั่นออกมาเป็นเมนูแปลกๆ ใครที่อยู่ในเมืองนะคะ แล้วก็หรือว่ามาเที่ยวนะ ก็มาร้านนี้ได้เลยนะคะ กาแฟ flat white ก็อร่อยนะคะ ร้านนี้ก็จะใช้กาแฟที่เขาคั่วเองทำเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมาดูว่ากาแฟเมลเบิร์นมันมีลายเซ็นเป็นสไตล์ไหนประมาณไหนก็แนะนำร้านนี้เลยค่ะ Bench Coffee Co ค่ะ เราเดินกันต่อนะคะทุกคนมุกจะพาไปอีกหนึ่งร้านที่ก็ชอบไปเหมือนกันร้านนี้เป็นเหมือนกับ history ของกาแฟเมลเบิร์นเลยนะทุกคนร้านนี้ชื่อว่า Brother Baba Budan นะคะ ร้านเนี่ยจะอยู่ตรง Little Bourke Street ไม่ไกลจาก Myer หรือว่า H&M นะคะ ก็หาทางมาได้เลย เราเดินเข้ามาร้านนี้โชคดีวันนี้ไม่ต้องต่อคิวทุกคนเพราะคิดในใจเหมือนกันว่าถ้าต่อคิวเยอะก็คงจะไม่นั่งนะคะ ร้านนี้จะมีหน้าร้านนะคะที่เราจะต่อคิววนเรียงขึ้นไปแบบนี้นะคะ ถ้าต้องต่อแล้วก็พอเดินเข้ามาก็จะเป็นเคาน์เตอร์กาแฟ แล้วก็สามารถสั่งกาแฟได้เลยนะคะ เมนูกาแฟอยู่ด้านบน signature ของร้านนี้นะทุกคนถ้าเราเงยหน้าขึ้นไปนะคะ เราก็จะเห็นเป็นเก้าอี้ซ้อนๆทับๆแขวนๆอยู่นะคะ ข้างบนที่เขาเป็นเหมือนกับเพดานของร้านเนาะอันนี้ก็เป็น signature ส่วนเครื่องชงกาแฟก็เป็นรุ่นนี้นะคะ ที่ทุกคนก็เห็นกันฮอตฮิตอยู่แล้วนะคะ ในบรรดาร้านกาแฟทั้งหลายถึงคิวมุกสั่งกาแฟแล้วค่ะ
Can I please get a I'll get the oat flat white.
That's a nice cable. God damn, son. That's a nice boulder.
Amy.
I like that boulder. That is a nice boulder.
เมลเบิร์นนะมันคือแบบเนี่ย laneway แบบเนี้ยเรามีฝั่งนี้แล้วก็เรามีฝั่งนู้นคือเมลเบิร์นมันจะมีซอยเล็กๆแบบเนี้ยเยอะไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านที่ 2 ที่จะมานะคะทุกคนร้านนี้ชื่อว่า Makers Coffee ค่ะ เป็นร้านที่น่านั่งมากๆนะคะ แล้วก็อยู่ในเมืองเลยนะคะ ใครที่ชอบดื่มกาแฟนะคะ ต้องมาร้านนี้นี่ค่ะ Maker นะคะ มันจะอยู่ใน Little Bourke แบบนี้นะคะ ทุกคนเราจะมาจากทางไหนก็ได้นะคะ หรือว่าจะมาจาก Hardware Lane ก็ได้นี่ร้านน่ารักมากไปเดี๋ยวไปสั่งกาแฟกัน
Thank you. Thanks. Thank you. ใช้ฟิปด้วย เพราะว่าอยากได้ฟิป หม่ำได้เลยฮะ
อุ๊ยอันนี้น่าหม่ำมากเลยค่ะ ไอตัวชีสมันอะ อ่ะเชิญค่ะเชิญ เออเอออยากได้ footage ดี เอ้ย
ทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วนะคะ ร่างกายต้องการกาแฟอีกแล้วทุกคนร้านสุดท้ายที่เราจะไปกันในวันนี้นะคะ เดินขึ้นไปฝั่งถนน Little Bourke นะคะ เดินขึ้นบนเนินมาแบบนี้เรื่อยๆ ประมาณสัก1บล็อกครึ่งนะคะ เราก็จะเจอกับร้านที่เป็นอีกร้านหนึ่งที่มุกเชื่อว่าหลายคนอ่ะ
เร็วสุดๆยัง
คงจะ
นี่ยังไม่เริ่ม
อยากมา เพราะว่าอาจจะเห็นในโซเชียลกันเยอะมากนะคะ
ที่ไทยมันร้อน
ชื่อร้านว่า Patricia หรือว่าถ้าร้านเราอ่านภาษาไทยเราจะอ่านว่า Patricia นะคะ ซึ่งร้านเนี้ยมันจะอยู่ในเลนเวย์อันนี้เลยค่ะเลี้ยวซ้ายเข้ามานะคะ
ไม่ใช่ แพทริเซีย
จะเห็นร้านเลย หลายคนที่ไม่เคยมาก็จะรู้สึกเฮ้ยเขามาต่อซื้ออะไรกันคิวเยอะขนาดนี้
นี่ไงเขามาซื้อกาแฟ
คือเขามาต่อซื้อกาแฟทุกคน คือร้านเนี้ยไม่มีอาหารนะคะ ก็จะมีแค่พวกครัวซอง pastry คุกกี้ แต่ว่าไม่มีอาหารนะคะ แล้วก็จะมีกาแฟล้วนๆ เราจะต่อคิวเข้าไปสั่งแบบนี้ แนะนำว่าถ้าไม่อยากมาต่อคิว หรือไม่ได้อยากยุ่งมากอ่ะ ให้มาช่วงเช้ามากหรือบ่ายแก่ๆ จะไม่ต้องต่อคิวแบบนี้นะคะ ข้างบนเขาก็จะมีตัวเหมือนเป็นไฟนีออนเขียนว่า Sunshine นะคะ เจ้าของร้านคือคนนี้ที่ take order อยู่นะคะ ผู้ชายตัวสูงๆนะคะ เป็นเจ้าของร้าน
ฮะ
อ่ะ
เขา
เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งกาแฟกันค่ะ
ลาเต้เอาอะไรจ๊ะเลือก เอมี่ No, thank you, we're fine. Yeah, we wait outside, thank you.
ร้านนี้นะคะก็จะเลือกได้ว่าเราจะเอาเป็นลาเต้ร้อนเมล็ดอะไร long black มีเม็ดอะไรให้เลือกบ้างนะคะ
แล้วเราก็
แล้วเราก็จะออกมารอกาแฟข้างนอกนะคะเมลเบิร์นสไตล์นะคะ ก็จะนั่งบนลังนมแบบนี้นะคะ
ใช่
ก็รอไม่นานนะคะทุกคนเพราะว่าวันที่เราไปเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งมาก แล้วก็เขามีบาริสต้าแบบหลายคนมาก เครื่องชงเขาก็คือหลายหัวนะคะ
Thank you.
เขาก็จะเรียกชื่อเราแล้วก็เอากาแฟออกมาเสิร์ฟข้างนอกแบบนี้นะคะ ทุกคนร้านนี้มีน้องคนหนึ่งที่เคยเรียนทำกาแฟกับมุกนะคะ
อันไหน
ชื่อน้องนานา ก็ทำงานที่ร้านนี้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นน้องผู้หญิงนะคะ เขาก็เล่าให้ฟังว่าแบบการรับเข้าสมัครงานของร้านเนี้ยก็คือไม่เหมือนร้านอื่นนะคะ เดี๋ยวไว้วันหลังจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าเขารับเข้าทำงานยังไง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของร้านกาแฟนะคะ ทั้งหมดหลายๆร้านที่มุกได้ไปมาอย่าลืมนะ TIPO OO ร้านพาสต้าต้องไป ใครอยากดูอะไรอีกก็คอมเมนต์มานะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ